สวัสดีครับพบกับผมทเวลนะครับวันนี้เรามาอยู่กับเกม Kenshi ครับผม โดยในคลิปนี้ครับเราจะมาพูดถึงในเรื่องของสูตรการสร้างอาวุธครับผม สูตรการสร้างอาวุธนั้นมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมขออธิบายเกี่ยวกับเรื่องการสร้างอาวุธก่อนนะฮะ การสร้างอาวุธกับการสร้างชุดเกราะเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับ การสร้างอาวุธเนี่ยมันจะมีเรื่องของสูตรครับก็คือมันจะเป็นเรื่องของ รูปคล้ายๆประมาณว่าวิชาการสร้างดาบเนี่ยเป็นของใครเป็นตระกูลของใครอะไรพวกเนี้ยฮะส่วนการสร้างชุดเกราะครับเนี่ยครับ มันจะเป็นแบบนี้ฮะ เนี่ยครับตัวสีส้มๆข้างบนนะฮะมันคือเกรดครับผมในการสร้างพวกชุดเกราะเนี่ยมันจะมีเรื่องของเกรดเข้ามาครับก็คือมีตั้งแต่เกรดธรรมดาเกรด หายากขึ้นมาแล้วก็ไล่ลงไปจนถึง Master Grade ครับผม Master Grade ก็คือระดับสูงสุด ซึ่งตัวเวลาการสร้างตัวชุดเกราะเนี่ยครับเราสามารถกดสร้างขึ้นมาแล้วก็มันจะสร้างได้เลย แล้วก็เวลาที่มันเสร็จแล้วเนี่ยมันก็คือจะสุ่มเอาครับว่าคุณสมบัติเนี้ยมันอาจจะขึ้นมาเป็นเกรดเท่าไหร่ ขึ้นอยู่กับฝีมือช่างที่เราให้เขาสร้างด้วยนะครับถ้าเกิดว่าช่างฝีมือเก่งเนี่ยมันก็จะสร้างออกมาได้ดีฮะ ตัวเนี้ยมันก็เลยง่ายฮะ เพราะว่ายังไงก็สร้างออกมาได้สำเร็จแน่นอนแต่ว่าดีไม่ดีนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งฮะ แต่ว่า ตัวของดาบนะครับมันจะไม่เหมือนกันครับตัวดาบเนี่ยจะไม่มีเรื่องของเกรดนะฮะแต่จะมีเรื่องของสูตรการสร้างนะฮะ ตัวดาบเนี่ยปกติมันจะมีเรื่องของ ถ้าเกิดสมมติเราลงมอดใช่ไหมครับลงมอดเพิ่มอาวุธเข้ามาเนี่ยอย่างเช่นมีแบบขวานเพิ่มเข้ามาอย่างเงี้ย ขวานตัวเนี้ยถ้าเกิดว่ามันไม่มีสูตรนะครับมันก็จะสร้างได้แค่ ตัวของโมเดลเดียวครับผม อย่างอันนี้ครับเดี๋ยวผมให้ดูนะฮะ ที่ผมใช้บ่อยๆนะครับก็จะเป็นไดโช เป็นดาบคาตานะที่ไม่มีอยู่ในเกมตั้งต้นนะฮะแต่ว่า มันก็ยังสามารถสร้างได้ครับอยู่ไหนวะเนี่ย นี่ครับ อันนี้คือสูตรครับที่ตามหลังนะครับนี่คือสูตรการสร้างครับ เห็นไหมครับ ด้านหน้าคือชื่อว่าอาวุธชื่ออะไรนะครับแล้วก็ตามด้วยสูตรการสร้างครับ ในเวลาที่เรากดสร้างไปแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นมาครับนะครับอย่างนี้เป็น Damascus Beast Tie 2 นะฮะ ซึ่งหลังจากกดสร้างไปแล้วครับเราก็ลองเอาเมาส์มาชี้ดูก่อนนะฮะ มันจะขึ้นบอกครับว่ามีเปอร์เซ็นต์การสร้างเนี่ยสำเร็จกี่เปอร์เซ็นต์นะครับซึ่ง ตัวเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันสำคัญมากๆครับเพราะว่ายิ่งช่างตีดาบเราฝีมือไม่เก่งเนี่ยโอกาสพลาดมันก็จะยิ่งสูงครับมันจะเขียนสีแดงๆตรงนี้นะฮะ ซึ่งไอ้ตัวตรงนี้ครับมันจะมีปัญหาว่าถ้าเกิดเราสร้างไปแล้วอ่ะเรา ช่างฝีมือเรามีความสามารถไม่เก่งมากเนี่ยมันก็จะมีโอกาสพลาดครับซึ่งสมมติเราสร้างไอ้มิดไททูนี่ไปใช่ไหมครับมันจะกลายเป็นเล่มอื่นฮะซึ่งมีคุณสมบัติต่ำกว่ากากกว่านั่นเองฮะ เราก็ต้องดูกันอีกทีนะครับว่าเราจะสร้างกันยังไงนะ ซึ่งในวันนี้ครับผมก็จะเอามา mod มาให้ดูครับว่ามีตระกูลไหนมั่งครับที่เป็นสูตรการสร้างดาบที่แบบมีเพิ่มขึ้นมานะครับ นอกเหนือจากที่เป็นจากตัวต้นฉบับนะฮะ ในตัวต้นฉบับเนี่ยมันจะมีตั้งแต่แรกก็คือรู้สึกจะเป็น Scrap Weapon นะครับ ก็คือเป็นพวกดาบกากๆไอ้พวกลัตตี้ครับที่เป็นดาบขึ้นสนิมแล้วเนี่ยที่เราใช้กันในต้นเกมเลยพวกเนี้ยเนี่ยคือพวกตระกูลเนี้ยมันเป็นตระกูลที่ผิดพลาดครับ เพราะว่าพวกนี้มันปกติเราสร้างมาแล้ว ถ้าเกิดว่าฝีมือเรากากเนี่ยมันก็จะได้พวกนี้มาแทนฮะ คือจะไม่ได้ไอ้ที่ดีๆอ่ะได้พวกกากๆมาแทน แต่ถ้าเกิดว่าเราเก่งขึ้นมาปั๊บมันก็จะเริ่มสร้างขึ้นมาได้ครับ ระดับสูงสุดของการสร้าง craft เนี่ยก็คือ Edge Walker Tier 2 ครับ ซึ่งจริงๆ Edge Walker จะมีถึง Tier 3 แล้วก็ระดับสูงสุดของเกมก็คือจะเป็นเหมยโถ แต่ว่าเหมยโถเขาสร้างไม่ได้ครับ ก็คือต้องไปลง mod เพิ่มครับถ้าเกิดใครจะสร้างไอ้สองตัวเนี้ยนะ แล้วก็คาตัน ผมจำไม่ได้ว่าคาตันมีให้สร้างหรือเปล่านะครับ คาตันเป็นดาบของพวกUnited City นะครับ ก็คือเป็นของเมืองนี้ฮะ ไหนวะ นี่ฮะ คือที่นี่มันจะมีร้านอยู่ครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครแบบอยากได้บูไดโชนะครับ แบบที่ของผมเนี่ยที่ลง mod มาเนี่ย ก็สามารถไปเอาบูพินได้ที่นี่นะครับ เพราะมันมีที่นี่ที่เดียวนะฮะ มา เดี๋ยวผมเอาให้ดูครับว่า มีดาบแบบไหนบ้างนะครับ ที่ผมใช้อยู่นะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมได้เล่นตัวอย่างให้ดูฮะ สาธิต เริ่มต้นกันด้วยนะครับ อันนี้เป็นดามัสกัสครับ อันนี้คือดาบตระกูลในดามัสกัสนะครับ อันนี้อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าผมพยายามสร้างมาให้มากที่สุดแล้วล่ะ แต่ว่าด้วยความที่ว่าอย่างที่บอกครับว่ามันมีบางอันนะครับที่ต้องสร้างผิดพลาดครับมันถึงจะออกมา ซึ่งพอช่างฝีมือเราเก่งขึ้นไปมากๆแล้วเนี่ย แม่งไม่พลาดครับ อย่างไอ้โรดรูทเนี่ย คือบางทีมัน ช่างฝีมือเราเก่งมากแล้วอะแม่งเสือกสร้างไม่ได้เฉยเลย มันบั๊กครับ ทั้งที่มัน 100% นะ แต่มันก็ไม่สร้างไม่ได้อะ มาครับ อันแรกครับ ไดโชดามัสกัสมิดไทวันนะฮะ มาดูกันก่อน เดี๋ยว อย่าเพิ่งผิด กดผิดฮะ เดี๋ยว สาธิตให้ดูครับ นี่ครับ ดามัสกัสนะครับ มันจะเป็นดาบ มันจะเป็นลวดลายอย่างนี้ครับ มันคือการตีเหล็กหลายๆชั้นนะครับ รวมเข้ามานะครับ ผมชอบมากครับ ในการตีดาบแบบดามัสกัสเนี่ย คือเป็นแบบรูปลายแบบสวยงามมาก ถ้าเกิดใครอยากเห็นของจริงนะครับ ไปเปิดตาม YouTube ได้เลยครับ ดามัสกัส อันนี้นะฮะ อันนี้เป็นแบบเต็มใบครับ แล้วก็ตัวของฝักดาบเนี่ยจะเป็นแบบนี้ฮะ ออกเป็นสีเหมือนคล้ายๆเหล็กนะ ผมดูว่ามันไม่ใช่สีน้ำตาลนะ มันจะเป็นเหล็ก แล้วก็ออกเป็นสนิมนิดหน่อย แต่ว่าดูคลาสสิกดีฮะ เท่ดีนะ ต่อมาครับ เป็นมิดไททูนะครับ ยังอยู่กับดามัสกัสต่อ แต่เล่มนี้ครับ ตรงนี้เปลี่ยนสีเทาครับ ด้ามฝักเปลี่ยนสีเทาแล้วนะฮะ แล้วก็ด้ามตัวใบดาบเนี่ยเป็นสลับสีกันครับ คือตัวคมเนี่ยยังเป็นตัวแบบธรรมดานะครับ แล้วก็ตัวด้านนอกเนี่ยสันดาบนะครับ เป็นแบบดามัสกัสนะฮะ อันนี้ผมชอบเลยอะ สวยอะ แต่ว่าค่า status เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ <laughs> ยังอยู่กลางๆอยู่นะ ไอ้ตรงกี้ก็พอกลางๆฮะ ไอ้ตัวค่า status เนี่ยผมจะไม่ค่อยได้ให้ดูนะครับ เพราะว่าผมลง mod หลายตัวครับ เผื่อว่าค่า status มันจะไม่ตรงกับชาวบ้านเขานะฮะ ก็ดูคร่าวๆไว้ก็แล้วกัน เดี๋ยวผมเปิดให้ดูคร่าวๆไว้แล้วกันนะ เล่มต่อไปครับเป็นดามัสกัสไทโน1นะฮะ อันนี้จะเป็นพวกมิดนะครับ มิดมี2ตัวนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นไทธรรมดาครับ อันนี้ครับ คล้ายๆกับตัวเมื่อกี้นะฮะ แต่ว่าสีต่างกันครับ อันนี้ออกเป็นสีแบบสว่างมากขึ้นนะ แต่ว่าก็ดูสวยอยู่เหมือนกันนะ แต่ค่า status รู้สึกว่าจะไม่ค่อยดีนะฮะ นี่จะอยู่ระดับล่างๆนะครับ เล่มต่อมาครับ อันนี้ออกมาเป็นสีทึบเพิ่มมากขึ้นครับ แต่ตัวดาบออกเป็นสีออก ทึบๆขึ้นมานะครับ จะออกเป็นสีเทาก็ไม่ใช่นะ มันออกเป็นสีน้ำตาลด้วยฮะ แต่ก็สวยนะ แต่ผมชอบเล่มก่อนหน้ามากกว่าฮะ ต่อมาครับเล่มนี้ครับเป็น มิด ไททูแบบรัสเทสอ๋อ อันนี้ลืมบอกครับ บางครั้งนะครับ สร้างออกมาแล้วมันผิดพลาดเนี่ย ในตระกูลดามัสกัสบางโมเดลครับ มันออกมาแล้วก็เป็นแบบผิดพลาดเนี่ยฮะ อย่างอันเนี้ยครับเป็นโมเดลผิดพลาดนะครับของมิดไททูนะครับ เป็นรัสเทสก็คือมีสนิมฮะ แล้วก็มันจะมีอีกแบบหนึ่งครับที่ผมเคยเห็นนะ มันจะเป็นแบบว่า รุ่นปรับปรุงนะครับ ก็คือจะเป็นอีกลายหนึ่ง แต่ผมดันทะลึ่งลบมันไปแล้วครับ ก็เลยไม่มีให้ตัวอย่างให้ดูนะครับ มันต้องสร้างผิดพลาดครับมันเลยถึงจะเห็นได้นะ แต่ว่าอันนี้ก็สวยนะ ผมชอบนะเนี่ย ลายสวยด้วยอ่ะ ต่อมาครับผม เป็นดามัสกัสไท3นะฮะ เป็นสีดำเลย โอ้โห แต่ว่าตัวลายดามัสกัสเริ่มไม่เห็นนะ คือตัวด้ามใบดาบข้างบนเนี่ย มันจะน่าจะเป็นธรรมดาครับ แต่ว่าข้างล่างเนี่ยคือเป็นดามัสกัส แต่มันแยกกันไม่ออกอะ เล่มต่อมาครับ เป็นดามัสกัสไท4นะฮะ ไท4เป็นสีขาว แต่ว่าตัดขาวดำเหมือนหยินหยาง สวยนะเนี่ย ทำไปเล่นไป แต่ค่า status กากว่ะ คือถ้าเกิดเอาไปใช้แบบว่าแฟชั่นน่ะได้อยู่นะ เอาไปใช้จริงคงลำบากครับ ต่อมาครับ เป็นดามัสกัสไท5นะครับ damage ก็กากๆอยู่ครับ แต่ว่า เฮ้ย สวยอ่ะ เป็นสีดำแล้วก็ ใบดาบเป็นสีขาวนะครับ ขาวตัดดำ อันนี้สวยอยู่นะ ต่อมาครับเป็นโมเดล Damascus Thai Onyx นะฮะ เป็นสีดำไปเลยฮะ แต่ว่ามีตัดขาวนิดนึง มันให้ความรู้สึกเหมือนถ้าเกิดว่ามันมีโซ่ตรงนี้ออกมาเนี่ยคือผมนึกว่าอิจิโกะนะเนี่ย ซันเงสึใช่ไหม ต่อมาครับเป็น Damascus Thai Desert Emerald นะฮะ แต่ว่า status ก็ ยัง กลางๆนะ เกือบขึ้นมากลางแล้วเพราะมันเป็น1แล้ว เป็นสี จะขาวก็ไม่ใช่ขาวครับมันออกเหลืองด้วยนะ แต่ว่า สวยอยู่นะ ผมชอบนะเนี่ย สวยอยู่อะ ต่อมาครับเป็น Damascus Thai Rosewood นะฮะ โอ้ เป็นด้ามจับสีแดงนะครับ แล้วก็ตัวใบดาบเป็นสีขาวสลับดำนะฮะ อันนี้ก็สวยนะเนี่ย สีแบบโหโดนมาก โอเคครับก็ดามัสกัสนะครับ ตระกูลดามัสกัสเนี่ยจะมีประมาณนี้ฮะ ต่อมาครับเป็นตระกูลของ Handmade นะครับ เป็นสูตรของตระกูล Handmade นะฮะ โดย เดี๋ยวนะ อันนี้มันออกผมไล่มาตามหมายเลข หมายเลขหนึ่งคือมันสูงสุดครับ งั้นเดี๋ยวเอาออกกากก่อนดีกว่า เดี๋ยวไปดูของว่าวมาแล้วก็มาดูของกากมันจะแปลกๆ โมเดลแรกครับเป็น Basic Handmade นะครับ โมเดล 12 นะฮะ นี่มันดาวขึ้นสิบต้องไปดีกว่า ซึ่งโมเดลนี้มันจะไม่ค่อยมีอะไรหวือหวาเท่าไหร่นะฮะ นี่ฮะ แต่ว่า ค่า status มันก็ไม่กากนะ มัน 1.08 อะ โหดกว่าฝ่ายดามัสกัสอีกนะ ต่อมาครับเป็น อันนี้เป็นทายอะไรเนี่ย ทาย10นะฮะ นี่ ดีขึ้นมาหน่อยครับ เหมือนเล่มที่แล้วแต่ขัดสนิมนะฮะ คือโอเท่อยู่นะ คือถ้าเกิดใครจะเอาไปเล่นแบบ roleplay ครับ มีให้เลือกเงี้ย มีแบบลายหลายลายให้เลือกอะ ผมว่าโอเคนะ อันนี้ คือสภาพเหมือนไปตกน้ำมาครับ แล้วมีขี้ตะไคร่ครับ เป็นตะไคร่น้ำครับ มันเลยออกมาสีอย่างเงี้ย ใช่เลยเนี่ย เฮ้ยแต่มันก็เท่นะถ้าเกิดว่าไปอยู่ในพวกแบบ พื้นที่แบบว่า ชื้นๆนะครับ พวก แบบพวกสู้กับไปสู้กับพวกอะไรนะ พวก ไอแซนนินจาปะไม่ใช่ดิ ผมก็จำชื่อกลุ่มไม่ได้นะฮะ กลุ่มพวกไอนินจาบึงน้ำอะฮะ ต่อมาครับ 7 ครับ เวอร์ชัน7 เป็น คล้ายๆกันครับ แต่ว่าสนิมเริ่มไม่ค่อยมีแล้วนะ เริ่มสวยขึ้นนะฮะ แล้วก็ตัวดาบเนี่ยเป็นสีออกสีเหลือง มันไม่ดูเป็นไม้นะครับ ต่อมาครับ อันนี้เริ่มไม่ อันนี้ไม่เริ่มไม่กากแล้วนะครับ ตั้งแต่เมื่อกี้นี่ เริ่มเป็น 1.64 นี่ก็ไม่กากนะครับ ระดับ 6 นะครับ เป็น 6 S เป็นระดับ Advanced แล้วนะฮะ แต่ว่าตัวฝักดาบมีลักษณะเป็นสนิม แต่ตัวดาบเป็นไอ้นี่นะครับ เป็นแบบธรรมดาแล้ว ก็คือไม่มีสนิมแล้ว นี่โอเค เริ่มดีครับ เริ่มดี เล่มถัดมาครับ เป็นโมเดลทาย5ครับ ทาย5 เอ๊ะ ตรงนี้มันมีเหมือนจะเป็นเชือกนะฮะ ใช่ไหม เหมือนมีอะไรตกแต่งขึ้นมาครับ เพิ่มเป็นเชือกขึ้นมานะฮะ นี่แต่สวยขึ้นมานะฮะ ต่อมาครับ เป็นโมเดล4ฮะ แต่ตัวฝักดาบนี่คือสีขาวสดใสแล้ว ส่วนตัวใบดาบนะครับ ก็เรียบร้อยดีนะ อันนี้ดูให้ความรู้สึกธรรมดาครับ ก็คือไม่หวือหวา แต่ว่าก็ไม่กากอะ ถ้าเทียบกับอันก่อนๆนะ ต่อมาครับ อันนี้ขาวดำ โอ้ย อันนี้คือแบบเรียบร้อยแล้ว นี่คือระดับสูงนะครับ เป็น 2.11 นะฮะ 2.11 นี่ก็คือเท่ากับพวกมวยโถแล้วนะฮะ คือระดับสุดยอดแล้ว อันนี้ก็คือในส่วนของพวกตระกูล handmade นะฮะ ต่อมาครับเป็นอีกตระกูลหนึ่งนะที่อันนี้ผมแนะนำนะ เพราะว่ามันมีแบบเหมือนแบบ คือไงล่ะเนื้อเรื่องเพิ่มขึ้นมาให้นะครับ ก็คือดาบของตระกูลอาซามุระเมะฮะ ไอตัวตระกูลสูตรดาบของไอตัวอาซามุระเมะเนี่ยมันต้องไปที่ อ๋อที่นี่ครับไหนวะอ้าวหาไม่เจอ นี่ครับ Fishing Village นะครับ เพื่อไปหาตะลุงนะฮะ เพื่อไปซื้อมาครับ ซึ่งตัวเนี้ยมันต้องซื้อสมุดของหนังสือมานะครับ ทั้งหมด 4 เล่มนะฮะ เพื่อที่จะปลดล็อกให้ครบนะฮะ เพราะมันมี 4 ระดับนะ เราต้องไปทั้งหมด 4 รอบนะครับ เพราะว่ามันขายรอบละเล่มฮะ ไม่ขายรอบเดียวให้จบไปเลยก็ไม่รู้นะตะลุง เล่มแรกครับเป็นอาซามุระเมะอิชิครับผม อิชิดูคือตัวดาบก็ออกมาแบบสวยเลยครับ เพราะว่าเป็นระดับขั้นสูงแล้วนะ นี่ครับ เป็น 1.17 นะฮะ เป็นระดับอันนี้ขั้นกลางก่อน แล้วก็ตัวนี้ครับเริ่มมีการตกแต่งนะฮะ อันนี้ก็คือเริ่มมาสวยเลยนะผมว่า เล่มถัดมาครับ เป็นนินะฮะ อันนี้คือที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันเนี้ย อันนี้คือสวยเลย คือแบบผมชอบแบบการตัดสีของมันเนี่ย สีดำแล้วก็ตัดสีเหลืองเนี่ย แล้วก็ตัวใบดาบก็ออกมาสีสวยด้วย โอ้โห ตัวถัดมานะครับเป็น ซัน นี่ครับ แล้วอันนี้คือถ้าเกิดว่าตัวละครที่เราเล่นเป็นตัวผู้หญิงเนี่ยผมว่าเหมาะเลยนะ คือมันเป็นดาบที่ดูแบบสีอ่อนฟ้าอ่อนแล้วก็แบบดูแบบ อ่อนโยนนะฮะ แล้วก็ตรงใบดาบครับสังเกตนะครับว่ามันจะออกเป็นสีฟ้าด้วยฮะ มี detail ในตัวดาบนะฮะ ค่อนข้างดีเลยอ่ะ ต่อมานะครับเป็นยนต์นะครับ อันนี้คือแบบ ดู supreme ขึ้นมานะครับ ตัวใบดาบก็ออกมาเป็นสีม่วงๆนะที่ผมเห็นเนี่ย แล้วก็ตัวเนี่ยคือมันตัดกันโอเคแหละ แล้วก็มันดูแบบว่า คือมันดูแบบว่ายังไงล่ะ ดูหรูหราครับ ตรงเนี้ยมันออกเป็นสีทองนะฮะ โอเคเลยแหละ อันนี้เหมือนดาบของผู้โชกุนนะเนี่ยจริงๆอ่ะ นี่ครับก็คือตระกูลของอาซามุระเมะนะฮะ ถัดมานะครับเป็นของคาตันนะครับ อันนี้ผมเอามาให้ดูเฉยๆนะ คาตันก็คือดาบทั่วไปที่มีอยู่ในเกมอยู่แล้วครับ ซึ่งที่ผมเอาให้ดูเลยครับ จริงๆอ่ะ ถ้าเกิดว่าดูมาตั้งแต่ตัว handmade นะครับ อาจจะเห็นกันแล้วแหละ แต่ว่าผมยังไม่ได้บอกครับ ว่าจริงๆแล้วผมลง mod อีก mod หนึ่งเอาไว้นะครับ ซึ่ง mod ตัวนี้นะครับ มันจะช่วยทำให้ตัวอาวุธเราอ่ะมีแสงสมจริงมากขึ้นนะฮะ นี่ครับ เดี๋ยวผมให้ดูครับ เดี๋ยวต้องหามุมครับ มันต้องให้ตาซ้อนแสงมันถึงจะเห็น หามุมยาก เห็นไหมเนี่ยครับ เห็นไหมครับ คือตัวดาบอะครับ มันจะมีแบบว่าการสะท้อนแสงนะครับ ตามปกติตัวเกมต้นฉบับเนี่ย ดาบอะมันจะคล้ายๆพลาสติกอะครับ คือเป็นสีโทนเดียวครับ คนสร้างไม่ได้ใส่สีอื่นมานะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเห็นไม่ชัดเดี๋ยวผมเอาเปลี่ยนให้ดูครับ เอาเป็นเหมยโถแล้วกัน เหมยโถดาบต้นฉบับนะฮะ อันนี้น่าจะเห็นง่ายขึ้นนะ นี่ไง เห็นชัดขึ้นครับ ตัวดาบของเหมยโถนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นสีทองนะครับ จริงๆอ่ะ แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นสีเงินนะฮะ นี่ครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยครับ คือมันจะมีแบบเงาขึ้นมาเลย อันนี้คือเห็นชัดมากครับ นี่คือระดับเหมยโถนะครับ ก็จะเห็นชัดมากครับ ก็คือเขาขัดสนิมออกมาดีฮะ นี่ โอ้ แต่ว่าเหมยโถ ดีเทลเยอะอยู่นะเนี่ย โอ้ แล้วก็ดูตัวดาบเป็นไม้ของจริงเลย อันนี้สวย ต้องสวยที่ดาบดีสุดในเกมอ่ะ อันนี้นะครับก็คือมอยโถนะครับ อีกอันนะครับ อันนี้จะเป็นตัว mod อีก mod หนึ่งนะครับ เป็น Red and Black นะฮะ Red and Black นะครับ เป็น mod ที่มีตัวเดียวครับ ก็คือเป็นตัวนี้เลยแหละ ซึ่งเราพอเราลงเสร็จปั๊บมันไม่หาบูปินไม่ได้ครับ เพราะว่าบูปินแม่ง ไม่มีฮะ เราวิธีการได้ของมันก็คือผิดพลาดครับ เราสร้างแล้วออกมาแล้วผิดพลาดอ่ะไม่จะได้ไอ้นี่ฮะ ก็คือสมมติว่าเราสมมติสร้างดาบขั้นสูงเนี่ยฮะ อย่างเช่นพวกยนต์หรือไม่ก็เนี่ยครับไอ้ handmade Taiwan นะฮะ สร้างขึ้นมาเนี่ยหรือเหมยโถก็ได้ครับ มันมีโอกาสที่จะได้ Red and Black เนี่ยครับแทนนะฮะถ้าเกิดเราสร้างพลาดนะ ซึ่งในคลังผมตอนนี้ Red and Black อะเพียบเลย นี่ครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่ามันไม่สวยครับ เห็นไหมครับ เนี่ย นี่ครับ ก็ถือว่าสวยนะ คือตัวเนี้ยด้านจับเนี่ยไม่ซ้ำใครเลยอะ แล้วก็ตัวนี้เป็นดูเป็นไม้ด้วยนะ ผมว่าสวยอยู่นะ ก็อันนี้คือมอดตัวที่ผมกล่าวมาเนี่ย มันก็แค่เป็นส่วนหนึ่งครับ มันจริงๆมันยังมีอีกหลายตัวครับที่เปลี่ยนในเรื่องของอาวุธนะครับทำให้ดูมีแบบหลายแบบมากขึ้น แต่ว่าที่เอามาให้ดูเนี่ย เพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันคือเป็นสูตรที่ทำให้มอดทุกตัวนะครับ สามารถใช้ได้นะ ก็คืออาวุธทุกชนิดอ่ะมันสามารถใช้ได้ครับ เนี่ย อย่างที่เห็นกันนะครับว่าตัวที่ผมโชว์เมื่อกี้มันคือไดโช มันไม่ได้มีในตัวเกมต้นฉบับนะครับ แต่ว่ามันก็สามารถสร้างตระกูลอื่นๆได้ฮะ เช่นกันครับ เนี่ยครับ ไม่ว่าผมจะลงมอดอะไรมานะครับ อย่างดาบโอดาชินะครับ มันก็ได้ครับ เนี่ย มันก็มีขึ้นมาตลอดนะฮะ ซึ่งอันนี้มันเป็นข้อดีครับของการหาสูตรเพิ่มนะครับ สูตรการตีดาบเพิ่ม มันทำให้เราสามารถตีดาบชนิดอื่นๆได้ แล้วก็เลือกได้ครับว่าจะเอาเกรดประมาณเท่าไหร่ในการเอาไปใช้เนี่ย ซึ่งตัวเนี้ยผมว่ามันจะช่วยเพิ่มความสนุกให้กับคนทุกคนได้แหละ โอเค ก็ วันนี้ก็มีประมาณนี้ครับผม เอามาอธิบายกันก่อนนะฮะ ถ้าเกิดว่ามีผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่าปกติผมเล่นเนี่ย บางครั้งผมก็เล่นด้วยการไม่ลงมอดนะฮะ ผมก็เลยไม่ค่อยได้ตีดาบครับ เพราะอย่างที่บอกไปว่า ดาบมันตีได้แค่ถึงเอทไททูนะครับ เอทวอลเกอร์ไททู ซึ่งมันไปโดเอาอะแม่งได้เกรดที่สูงกว่า ก็ไปโดเอาสิ ง่ายกว่า ก็เลยไม่คิดจะสร้างตีดาบเองนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ย ผม ใช้เวลาในการจะฝึกช่างตีดาบเนี่ยเพื่อให้เก่งเนี่ย ผมใช้เวลาในโลกจริงนะครับ ไปประมาณ 5-6 วันนะ กว่าแม่งจะแม็ก ถึง 95 ครับ 95 คือตีเหมยโถได้ครับ คือ เหนื่อยชิบหายเลย ขนาดใช้ mod คูณ 5 เพิ่มขึ้นมา แม่งยังโคตรนานครับ อาจต้องถ้าเกิดว่าใครจะเล่นอาจต้องเพิ่มเป็นคูณ 30อะครับ เพื่อที่ให้มันไวก็ได้นะ แต่ว่ามันก็จะอาจจะแบบว่าเสียอรรถรสไปเพราะว่าตัวละครอื่นเนี่ยมันก็ได้คูณไปด้วยครับ มันอาจจะลำบากนิดนึง โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ